และความสุขของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย จะมีความกว้างจะมากน้อยแค่ไหน เรื่องนี้เนี่ยเป็นจุดที่บรรดาสตรีผู้หญิงเนี่ยจะถามเยอะจะถามบ่อย แล้วก็เราบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่จะถามเป็นสิทธิของผู้หญิงที่ถามได้ก็ต้องรู้สิว่าไปสวรรค์เนี่ย จะไปแล้วก็ไปอยู่ยังไง นะครับบางคน ก็อยู่กับสามีในโลกดุนยานี้เนี่ยแบบสุดๆแล้ว หมายถึงว่าอดทนอย่างสุดๆแล้ว แล้วก็อยากรู้ว่าถ้าตายแล้วเนี่ยในสวรรค์เนี่ยจะไปเจอกันอีกไหม มันก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลนะก็มีสิทธิ์ถามอ่ะ แล้วก็อยู่ในโลกนี้เนี่ยแค่เจอหน้ากันแค่มองหน้ากันนะมันไม่ลงแล้วมันไปไหนไม่ได้แล้วแล้วสวรรค์นี่ยังจะมาไอ้นั่นกันอีกยังจะมา ก็ต้องถามก็กังวลก็ต้องถามแล้วมีคนก็มาถามนบีจริงๆอะนะ เพราะในกุรอานมีอายะอัลลอฮ์ได้บอกว่าอุฮชุรุลลซีนะซะละมูวะอัซวาญะฮุม อุฮชุรุลลซีนะซะละมูวะอัซวาญะฮุม จง ชุมนุม ซึ่งผู้ที่อธรรมแล้วก็ คู่ครองของเขา อัซวาญะฮุมคือคำว่าอัซวาญะฮุมในกุรอานเนี่ยมันมีหลายนัยยะอัซวาญะฮุมแปลว่าคู่ครองก็ได้หรือเพื่อนฝูงก็ได้ นี่เขาไปเข้าใจว่าอัซวาญะฮุมแปลว่าคู่ครอง ก็เลยไปถามนบีเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าจะให้ผู้อธรรมเนี่ยไปอยู่กับคู่ครองอีกหรือหมายถึงว่าในวันกิยามะฮ์ไปอยู่ดุนยาเนี่ยไม่พอเนี่ยในอาคิเราะห์นี่จะไปอยู่ด้วยกันอีกหรือไม่ไหวแล้วอ่ะคือภรรยาเขาเนี่ยเป็นผู้อธรรมเราก็ไม่ไหวแล้วแต่ดุนยานี่ก็อดทนอย่างสุดๆแล้วแล้ววันกิยามะฮ์จะไปอยู่ด้วยกันหรือนบีก็บอกว่าไม่ใช่ หมายถึงว่าผู้อธรรมและก็เพื่อนฝูงเขาเนี่ยที่มีพฤติกรรมความอธรรมต่อคนอื่นเนี่ยเหมือนกันนะไปอยู่ด้วยกัน ไอ้คนที่ข่มเหงชาวบ้านเนี่ยประเภทไหนเนี่ยไปอยู่ด้วยกันคนที่ทำความดีประเภทไหนเนี่ยไปอยู่ด้วยกันเนี่ยในวันกิยามะฮ์จะเป็นเช่นนั้น นะครับทั้งนี้เนี่ยการที่มีผู้หญิงจะถามนะ ก็ ถาม แต่ไม่ต้อง คิดว่า คำตอบเนี่ย ต้องเป็นคำตอบที่แน่นอนต้องเป็นคำตอบที่ชัดเจนต้องเป็นคำตอบที่ตรงไปตรงมาต่อเมื่อมันไม่ได้ถูกระบุในอัลกุรอาน ทำไมล่ะ เพราะบางเรื่องบางอย่างเนี่ยเช่นทำไม ผู้ชายเนี่ยมีสิทธิ์ มีนางสวรรค์ แต่ผู้หญิงไม่มีนายสวรรค์ นะ อันนั้นทำไมไม่รู้จะตั้งฉายาจะตั้งชื่อยังไง เพราะว่าถามอย่างนี้เนี่ยไม่ถูกต้องทำไมล่ะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าลายุสอัลุอัมมายัฟอัลวะฮุมยุสอัลูน อัลลอฮฺไม่ถูกสอบสวนในสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดทรงกระทำ อัลลอฮฺไม่ถูกสอบสวนอัลลอฮฺแล้วทำไมอย่างนี้แล้วทำไมอย่างนู้นน่ะทำไมอ่ะทำไมอัลลอฮฺ ให้แล้วก็ให้ผู้ชายแล้วไม่ถามอย่างนี้ไม่ได้ ถามอย่างนี้ไม่ได้ ทำไมผู้ชายมีสิทธิ์แล้วก็ผู้หญิงก็ไม่ ถามอย่างนี้ไม่ได้ว่าฮุมยุสอาลูนแต่พวกเขาต่างหากคือมนุษย์เนี่ยที่จะถูกสอบสวน นะครับอันนี้เราต้องตระหนักตรงนี้ ทั้งนี้ก็ไม่มีปัญหาไม่มีบาปใดๆถ้าหากว่าเราศึกษาในตัวบท ค้นหาในหลักฐาน ว่าอะไรที่มันเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ชายได้ผู้หญิงไม่ได้ทำไม ผู้ชายถูกระบุในเรื่องหนึ่งผู้หญิงไม่ถูกระบุ ถ้าเราศึกษาค้นหาในตัวบทในตัวหลักฐานว่ามีเหตุผลไหมถ้ามีตัวบทบ่งว่ามีเหตุผลตรงนี้อันนั้นน่ะได้ แต่ถ้าหากว่าไม่มีแล้วไม่มีเราก็ต้องยอมรับ นะครับ มาดูซิมีคำตอบอะไรบ้างวะ ทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ดึงดูดความสนใจของผู้ชายด้วย การเอ่ยการพูดถึงเรื่องนางสวรรค์เรื่องผู้หญิงสวยงามลักษณะของผู้หญิงสวยงามที่จะเป็นภรรยาเป็นคู่ครองของผู้ชายในสวรรค์แต่ไม่ได้พูดถึงผู้หญิงเลยว่าในสวรรค์เนี่ยจะมีสามีจะมีคู่ครองหน้าตาเป็นยังไงหล่อยังไงไม่มีในกุรอานไม่มี ทำไม เขาบอกว่าเหตุผลแรก ว่าลักษณะมารยาทนิสัยอุปนิสัยของสตรีโดยทั่วไปนะมีความละอาย มีความอันนี้เรื่องจริง แม้กระทั่งผู้หญิงที่เกิดในแวดล้อมในบรรยากาศที่ไร้มารยาทหรือขาดมารยาท ผู้หญิงโดยธรรมชาติเนี่ยจะมีความละอายมากกว่าผู้หญิงแต่มากกว่าผู้ชาย ผู้หญิงจะมีความละอายมากกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้นในกุรอานไม่ได้เอาเรื่องผู้ชายมาเผยกับผู้หญิง อย่างประจักษ์แจ้งเพราะอะไรเพราะมันจะสร้างความไม่สบายใจสำหรับผู้หญิงถ้าพูดถึงเรื่องผู้ชายตรงไปตรงมานะครับมันไม่ควร มันไม่ตรงกับมารยาทความละอายของผู้หญิง ผู้หญิงนี่นะครับเวลาเอ่ยเรื่องผู้ชายเนี่ยก็จะอายไม่ชอบพูดไม่ชอบฟัง เขาอาจจะชอบต่อหน้าคนเนี่ยจะอายจะไม่กล้า นี่ก็เช่นเดียวกันแต่ก็ถูกระบุในกุรอานเรื่องของผู้ชายเหมือนเรื่องผู้หญิงที่ถูกระบุผู้หญิงสวยงามที่เป็นนางสวรรค์นะแล้วเอาผู้ชายมาพูดเหมือนเรื่องนี้นะมันก็จะสร้างความ ไม่สบายใจสำหรับสุภาพสตรี ก็อาจจะไม่เป็นสิ่งที่ดึงดูด สุภาพสตรีเกี่ยวกับเรื่องสวรรค์ก็ได้อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เขาพอเอ่ยเรื่องสวรรค์นี่อายไม่อยากฟัง อ่ะเป็นไปได้ กุรอานก็เลยไม่ได้ระบุเรื่องนี้อย่างชัดเจนเหมือนที่ระบุให้กับผู้ชาย อันนี้ประการหนึ่งประการที่สองเขาบอกว่า อันนี้อุลามะเขาพูดกันนะจริงเท็จยังไงเนี่ย ก็ดูกันเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยจะคิดถึงผู้หญิงมากกว่าผู้หญิง นึกถึงผู้ชาย ความอยากของผู้ชายต่อผู้หญิงเนี่ยมากกว่าความอยากของผู้หญิงต่อผู้ชาย แล้วเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ย มักจะเอาใจใส่จะสนใจในเรื่องประดับประดาเรื่องเครื่องนุ่งห่ม เครื่องอาภรณ์มากกว่า เรื่องแต่งตัวมากกว่า ก็ในกุรอานมีระบุถึงเรื่องประดับประดาอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้หญิงพิเศษ ของผู้หญิงพิเศษแต่เรื่องถ้าเทียบกันระหว่างเรื่องผู้ชายกับเรื่องประดับประดาเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะให้ความสำคัญอันไหนมากกว่า ฮะ อันนี้เอาหลักฐานจากสถิติได้นะครับ รู้ไหม ผู้หญิงที่ซาอุดีนะครับที่เขาปิดหน้ากันนะ ที่มีกฎหมายให้ปิดหน้าเนี่ยออกนอกบ้านเนี่ยเปิดหน้าไม่ได้นะ เครื่องสำอางอะนะที่เขาสั่งซื้อจากฝรั่งเศสของแท้นะไม่ใช่ของเทียมเหมือนจากเมืองจีนนะไม่ใช่นะ เครื่องสำอางที่เขาขายที่ซาอุดีเนี่ยปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า 3,000 ล้านเหรียญ นี่ปิดหน้านะ อันนี้แบบเขาปิดหน้าแล้วเขาประดับประดาเพื่ออะไรเพื่อใครอ่ะก็ในวงเขาอ่ะภายในเนี่ยผู้หญิงเขาก็จะมีห้องประชุมจะมีห้องรับแขกของเขาผู้ชายไม่เข้าเขาก็แต่งตัวให้กันอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ใช้งบแบบนี้ แล้วก็ถ้าหากว่าอย่างในสังคมเปิดล่ะครับพี่น้องมันก็จะเห็นชัดกว่านั้นว่าในสังคมเปิดเนี่ยผู้หญิงใช้งบในการประดับประดา มากกว่าหรือสิ่งที่ตัวเองกำหนดเป็นงบสำหรับผู้ชาย หมายถึงว่างบที่ใช้สำหรับตัวเองนะสำหรับประดับประดาของตัวเองเนี่ยมากกว่าหรือสำหรับผู้ชาย เอาอย่างนี้ดีกว่า ผู้หญิงที่ซื้อเครื่องไอ้พวกเพชรทองอะไรเงี้ย งบที่กำหนดให้กับตัวเองในการซื้อเครื่องประดับเนี่ยให้กับตัวเอง กับส่วนของขวัญที่ซื้อให้กับสามี อันไหนมากกว่าอันนี้เทียบไม่ได้เลย แหวนเป็นหมื่นกำไรเป็นแสนนู่นเป็นแล้วก็ผู้ชายได้อะไร ก็ยังบุญแล้วนะขอบคุณค่ะ นั่นน่ะบุญแล้ว นะครับนั่นแสดงว่าเป็นเรื่องจริงว่าผู้หญิงเอาใจใส่ ผมไม่ทราบว่าโกรธยังครับ โกรธยัง ถ้ามีอะไรที่ มันพูดตรงไปตรงมานี่ก็พี่น้องเห็นใจผมกำลังเข้าสู่เรื่องที่จะสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสวรรค์นะครับอันนี้เราพูดถึงนิสัย ก็เพราะประเด็นนี้นะครับกุรอานก็เลยพูดถึงเรื่องประดับประดามากกว่าสำหรับผู้หญิงและไม่ได้พูดถึงเรื่องผู้ชาย แต่สำหรับผู้ชายจะพูดเรื่องประดับประดาสนใจไหมผู้ชายไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยสนใจ นะครับแต่ถ้าพูดเรื่องผู้หญิงเนี่ยจะสนใจมากกว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงถ้าถามผู้ชายพออ่านในกุรอานนี่อ่านเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนางสวรรค์กับเรื่อง ที่อัลลอฮ์บอกว่าจะผู้ชายจะสวมผ้าไหมจะอันไหนที่มันเป็นจุดเด่นสำหรับผู้ชายมากกว่าก็เรื่องผู้หญิงอันนี้เป็นเรื่องจริง แสดงว่าสำหรับผู้ชายนี่กุรอานได้เน้นเรื่องผู้หญิงเพราะเป็นจุดสนใจของผู้ชายมากกว่าของผู้หญิงนะครับ ใน สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีหลักฐานยืนยันในเรื่องนี้ หะดีษบันทึกโดยบุคอรีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามาตรักตุบะดีฟิตนะตันอะดัรอะลัรริจาลิมินันนิซาฉันไม่ได้ปล่อยให้มีฟิตนะห์มีความวุ่นวายที่มันส่งผลกระทบ ร้ายแรงกับผู้ชายเนี่ยมากกว่าฟิตนะห์ของผู้หญิง หมายถึงว่าอันตรายของผู้หญิงต่อผู้ชายเนี่ยมากกว่าอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างอย่างอื่น นั่นแสดงว่าเป็นจุดเด่นในจิตใจของผู้ชายคือเรื่องผู้หญิงเป็นเรื่องจริง นะครับถ้าเราดูในสังคมโลกของเรานะครับสินค้าเศรษฐกิจอะไรต่างๆนี่มันผูกพันกับเรื่องความสวยงามของผู้หญิงเป็นหลักเรื่องโฆษณาเรื่องอะไรแต่อะไรเนี่ยมันก็ผูกพันกับเรื่องนี้มันแสดงว่ามีอิทธิพลสูงตรงนี้นั่นคือฟิตนะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ เขาบอกว่ามีอีกเหตุผลหนึ่ง ทำไมกุรอานได้พูดถึงเรื่องผู้หญิง สวยงามนางสวรรค์เนี่ย <coughs> ที่จะเป็นคู่ครองของผู้ชายและไม่ได้พูดสำหรับผู้หญิงเนี่ยไม่ได้พูดถึงผู้ชายที่จะเป็นคู่ครองของผู้หญิง เชคอิบนุอุซัยมีนได้บอกว่าเพราะ ผู้ชายเนี่ยเป็นฝ่ายขอ เสมอไป ผู้ชายเนี่ยที่จะเป็นฝ่ายขอและผู้หญิงเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่คอย ให้ผู้ชายเนี่ยมาขอ อันนี้หลักการของศาสนาและมารยาทอันสมบูรณ์ที่อิสลามได้สอนไว้ อิสลามไม่ได้สอนให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายที่จะล่า ไล่ตามผู้ชายนั่นคือลักษณะของสัตว์เดรัจฉาน ไม่ใช่มนุษย์แต่สำหรับมนุษย์นี่นะผู้หญิงต้องยืนสง่าและผู้ชายเนี่ยจะเป็นฝ่ายขอ อัลลอฮ์ก็เลยบอกกับพวกผู้ชายว่าต้องการนางสวรรค์ใช่ไหมต้องการคู่ครองที่สวยงามใช่ไหมอ้าวทำอย่างนี้อย่างนี้จะได้จึงฝ่ายขอ แต่สำหรับผู้หญิงเนี่ยอัลลอฮ์ให้เกียรติ ไม่อยากจะให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายขอผู้ชายอันนี้นะในสวรรค์นะมีคู่ครองหล่อนะจะเอาเนี่ยก็ต้องทำอย่างนี้นะมันไม่เหมาะไม่สวยงาม ไม่สวยไม่เหมาะกับโครงสร้างของมารยาทของอัลอิสลาม อยากให้ผู้หญิงเนี่ยสง่าไม่เป็นฝ่ายขอเป็นฝ่ายที่คอยที่ผู้ชายที่จะมาขอตัวเอง นะครับ ประการต่อมา คู่ครอง สามี ผู้ชายที่จะอยู่กับ สตรีในสวรรค์เนี่ยเป็นใครบ้าง อุลามะเขาบอกว่าเอามาดูในโลกดุนยานี้นะครับ ประเภทผู้หญิงที่มีคู่ครองหรือไม่มีเนี่ยมันมีหลายหลายหลายประเภท ประเภทหนึ่งอย่างหนึ่ง เช่นสุภาพสตรี ที่เสียชีวิตแล้ว จะเป็นชาวสวรรค์นะเสียชีวิตแล้วโดยไม่มีสามี โดยไม่มีสามี นี่จะพูดถึงเรื่องสามีอย่างเดียวนะครับแสดงว่าถ้าสุภาพสตรีเคยมีชู้เคยทำซินาเคยรักผู้ชายที่ไม่ได้เป็นสามีเนี่ยอันนั้นไม่เกี่ยว คนนั้นนะจะไม่มีสิทธิ์ไปอยู่ในสวรรค์กับผู้หญิงคนนั้นเลยไปไกลๆเลย ไม่เกี่ยวเลยนะครับอันนี้พูดถึงสามีที่เป็นทางการที่มีนิกะห์สมรสตามหลักศาสนาอย่างถูกต้องนะครับบางครั้งก็เสียชีวิตไม่มีสามีเลยบางครั้งอาจจะเป็นผู้หญิงที่เสียชีวิต ภายหลังที่ถูกหย่าแล้ว แล้วไม่ได้แต่งงานผู้ชายคนหนึ่ง ฟังให้ดีนะเพราะทุกประเภทเนี่ยก็จะมีกรณีของเขาประเภทที่สาม จะเป็นผู้หญิงที่มีคู่ครองแล้ว และผู้หญิงเนี่ยจะเป็นชาวสวรรค์แต่สามีเป็นชาวนรก หมายถึงว่า สามีไปกันคนละทาง เช่นตกมุรตัดหรืออะไรก็ตามนะ หรือแต่งงานกันแล้วเป็นมุสลิมแล้วทีหลังเนี่ยสามีก็ไม่เอา อย่างนั้นเป็นต้นหมายถึงว่าไม่มีเลยแล้วจะอยู่ในนรกตลอดนะแต่อาจจะ เป็นมุสลิมอยู่นรกชั่วคราวแล้วก็ออกมาอันนั้นนะไม่ใช่อันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งนี่ประเด็นถึงผู้หญิงที่จะเป็นชาวสวรรค์และสามีเป็นชาวนรกถาวรไม่ออกแล้วไม่มีแล้วสามีคนเดิมในโลกดุนยานี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์เข้าสวรรค์แล้วอ่ะนี่ประเภทหนึ่ง ประเภทที่สี่ แต่งงานแล้วและเสียชีวิตเลย แสดงว่ามีสามี คนเดียว คือผู้หญิงที่แต่งงานอ่ะและผู้หญิงอ่ะเสียชีวิตนะครับ หรือ สามีเนี่ยเสียชีวิต สามีเสียชีวิตและตัวเองคือผู้หญิงเนี่ยมีอายุ มีชีวิตภายหลังที่สามีเสียชีวิตแล้วแต่ไม่ได้แต่งงานหลังจากนั้นหมายถึงว่ายอมที่จะมีสามีคนเดียวแล้วก็เป็นโสดตลอด มีคนเดียว หรือ ผู้หญิงเนี่ยมีสามีและสามีเสียชีวิตภายหลังที่สามีเสียชีวิตไปแต่งงานอีกคนหนึ่ง ก็มีสามีอาจจะมีสามีหลายคนก็ได้ นี่คือสภาพของผู้หญิงหรือสตรีในโลกดุนยานี้ ในวันกิยามะห์ในสวรรค์เนี่ย ประเภทแต่ละประเภทเนี่ยจะมีคู่ครองอย่างไร อุลามะเขาบอกว่าตามตัวบทหลักฐานนะครับที่มีปรากฏในกุรอานและหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็จะเป็นดังนี้นะครับ ผู้หญิงที่เสียชีวิตก่อนที่จะแต่งงานเลย ไม่มีสามีในโลกดุนยานี้เลย โสดในโลกดุนยานี้ไม่เคยมีสามีเลย ถ้าเป็นชาวสวรรค์และเข้าสวรรค์นี่นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาแต่งงานในสวนสวรรค์ กับคนที่ตัวเองต้องการเลือกเลย อยากได้ใครเป็นสามี ให้เลือกเลย แต่ก็อัลลอฮฺอาลัมอันนี้เราไม่รู้นะรายละเอียดมันจะเป็นยังไง ก็จะว่าเลือกนบีแล้วเป็นสามีที่ไม่เคยมีสามีเลือกนบีเป็นสามี เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามาฟิลญันนะติอาซับ หรืออาซับในสวรรค์นี่นะไม่มีใครเนี่ยโสด อยู่คนเดียวนี่นะเหมือนในดุนยานี้ไม่มี นะ ก็จงสบายใจเถิดบรรดาโสด แต่นั้นไม่ใช่เป็นการเรียกร้องให้ อยู่อย่างนั้นนะไม่ใช่นะ ทำไมอ่ะเพราะเดี๋ยวจะรู้ว่ามันเสียเปรียบอย่างหนึ่ง เสียเปรียบ ถ้าโสดก็ได้แต่งงานน้อยนะแต่ถ้าหากว่าแต่งงานสมมุติว่าผู้ชายแต่งงานผู้หญิงในโลกนี้หลายคนก็หลายคนนี้ก็จะเป็นภรรยาเข้าในสวรรค์ด้วย นะก็ได้เปรียบตรงนี้ด้วย นะครับ อะไรบางอย่างนี่ก็ผ่านๆนะไม่ต้องคิดมากนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคิดว่าเราพูดถึงสวรรค์นะเราพูดถึงสวรรค์แล้วพูดถึงเรื่องผู้หญิงในสวนสวรรค์เขาจะได้รับอะไรบ้าง นะครับตกลงผู้หญิงที่ไม่เคยมีสามีเนี่ยอัลลอฮฺจะให้เขาแต่งงานในสวนสวรรค์นะครับให้เลือกสามีเนี่ยว่าจะเป็นใครและให้แต่งงานแสดงว่าอันนี้จำไว้นะในสวรรค์เนี่ยมีการแต่งงาน อันนี้จำไว้ดีนะ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องตอนท้ายเนี่ยจะพูดถึงเรื่องนี้ เช่นเดียวกันนะครับ ผู้หญิงที่มีสามี และสามีหย่า นี่จะหย่าขาดเช่นหย่าไปแล้ว3 ครั้งขาดหรือหย่าไปครั้งเดียวแล้วอิดดะหมดนี่ก็ถือว่าขาด เพราะมันมีขาดเล็กขาดใหญ่ไบนูนซุกรอไบนูนกุบรอ ขาดเล็กเนี่ยแต่งงานและหย่าใช่ไหมแล้วพ้นอิดดะไปแล้วเนี่ย3 ประจำเดือนถ้าพ้นไปแล้วนี่นะก็ถือว่าพ้นจากความเป็นสามีภรรยาถ้าจะคืนดีก็ต้องไปขออีกทีหนึ่งต้องจ่ายมะฮัดอีกทีหนึ่งถ้าผู้หญิงปฏิเสธแล้วก็ได้นะ ต้องไปขอแล้วก็จ่ายมะฮัดนิก้าใหม่นะต้องเลี้ยงใหม่นะ วะลีมาต้องทำใหม่หมดมัดใหม่หมดเลย เพราะอะไรเพราะเนี่ยเขาเรียกว่าขาดเล็กมันเหมือนกับขาดความเป็นภรรยาสามีแล้วต้องไปแต่งงานกันใหม่ แบบนี้เราสมมติว่าเขาเคยมีสามีและสามีหย่าแล้วก็หลุดไปแล้วนะขาดไปแล้วนะเสียชีวิตเอา สามีคนนี้ไม่เกี่ยวแล้ว สามีคนนี้ถ้าหลุดในโลกดุนยานี้ไม่เกี่ยวนะในสวรรค์นี่ก็ไปแต่งงานใหม่เลือกแต่งงานใหม่อาจจะเลือกสามีคนเก่าก็ได้ หรืออาจจะเลือกคนอื่นก็ได้ นะครับเช่นเดียวกันประเภทที่สาม มุสลิมาที่จะเป็นชาวสวรรค์ ในโลกดุนยานี้นะครับเคยมีสามีแต่สามีเนี่ย ดันไปอยู่นรก ไม่อยากเข้าสวรรค์ ไปอยู่ในนรกไม่เข้าสวรรค์แล้วนี่ก็ไม่มีสามีในสวรรค์อัลลอฮ์ก็จะให้แต่งงานเช่นเดียวกัน นะครับ เอาสมมติว่าเสียชีวิต ขณะที่มีสามีในโลกดุนยานี้ ก็จะเป็นภรรยาของสามีคนนั้น โดยที่ก็ไม่ได้ถูกหย่าไม่ได้อะไรนะ ก็อยู่กับสามีอยู่ดีๆก็ภรรยานี่เสียชีวิต ในสวรรค์เนี่ยสามีเดิมนี่แหละที่จะเป็นสามีเขาในสวนสวรรค์ ที่จะเป็นคู่ครองเขาในสวนสวรรค์ เอาถ้าหากว่า ภรรยานี่ไม่เสียชีวิตที่เสียชีวิตเนี่ยสามี เสียชีวิตและภรรยาอยู่โสดไม่แต่งงานต่อ เป็นแม่ม่ายตลอด ไม่แต่งงานนะ ก็จะเป็นภรรยาของสามีเดิมในโลกดุนยาเช่นเดียวกัน นะครับ ประเด็นที่ว่าภรรยาในโลกดุนยานี้สามีเสียชีวิตพอเสียชีวิตแล้วก็มีอิดดะห์ที่ต้องรอคอยนะ พอพ้นอิดดะห์แล้วเนี่ยก็ไปแต่งงานผู้ชายอีกคนหนึ่งฮาลาลไม่ฮารามทำได้ นะครับสมมติว่าไปแต่งงานนั่นอีกคนหนึ่งคนนั้นก็หย่าไปก็ไปแต่งงานอีกคนหนึ่งคนนั้นก็เสียชีวิตไปเอาไปแต่งงานอีกคนหนึ่งนี่มีสามี หลายคน แล้ววันเกียรมาจะเป็นภรรยาของคนไหนกันแน่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษบทหนึ่งนะครับท่านเชคอัลบานีบอกว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ท่านนบีบอกว่าอัลมารอะตุลิอาคิริอัซวาจิฮา อัลมารอะตุลิอาคิริอัซวาจิฮา สตรีคนหนึ่งคนใดก็จะเป็นภรรยาของสามีคนสุดท้าย สามีคนสุดท้าย มันก็ต้องย้อนกลับมาคิดนะครับว่า ถ้าสามีที่เสียชีวิตไปแล้วคือแต่งงานผู้หญิงคนนั้นคนเดียวและเสียชีวิตไปแล้ว และผู้หญิงคนนั้นก็ไปแต่งงานสามีคนหนึ่งก็สามีคนสุดท้ายจะเป็นสามีของผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมและสามีคนแรกก็จะไม่มีภรรยาใช่ไหมอัลลอฮ์ก็จะให้แต่งงาน เอาย้อนกลับก็จะให้แต่งงานกับผู้หญิง ในสวนสวรรค์อาจจะเป็นใครก็แล้วแต่จะเลือกแล้วแต่อัลลอฮ์ที่จะ อำนวยความสะดวกตรงนี้ให้ ท่านฮุซัยฟะห์นี่นะครับฮุซัยฟะห์อิบนุลยามานพูดกับภรรยาโอ้โหตอนก่อนนู้นพี่น้อง เขาวางแผนในอนาคตนี่นะกว้างนะครับ เดี๋ยวนี้ภรรยาสามีเวลาเขาคุยกันนะ เดี๋ยวเราไปทำประกันชีวิตบริษัทนี้นะเพราะไม่รู้ลูกหลานเราเดี๋ยวจะไปไหนก็ไม่รู้แก่แล้วจะมาดูแลเราหรือเปล่า เอาเดี๋ยวไปซื้อบ้านตรงนู้นหน่อยเผื่อมีรายได้ตอนแก่นี่มีโรคอะไรจะได้เลี้ยงดูหน่อยเอาเดี๋ยวไปซื้อที่นู้นอ่ะมีวางแผน แต่ฮุซัยฟะอิบนุลยามาน ปรารภกับภรรยาบอกว่าอินชิติอันตะกูนีซาวจตีฟิลญันนะติฟะลาตะซาวจีบะอดีฟะอินนัลมรออะตะฟิลญันนะติลิอาคิริอัซวาจิฮาฟิดดุนยา บอกว่าถ้าเธออยากจะเป็นภรรยาฉันในสวรรค์นะก็อย่าแต่งงานถ้าฉันเสียชีวิตแล้ว เพราะแท้จริง ภรรยา เพราะแท้จริง ภรรยาเนี่ยจะเป็นสิทธิของสามีคนสุดท้ายในโลกดุนยา นี่ฮุซัยฟะห์ปรารภกับภรรยาวางแผนเนี่ยถึงสวรรค์นะ ไม่ใช่แค่โลกนี้นะ ว่าถ้าป่วยจะไปรักษาโรงพยาบาลไหนนะ วางแผนนู่นนะไปถึงสวรรค์เนี่ยถ้าอยากจะอยู่ด้วยกันนะเป็นภรรยาสามีกันในสวรรค์นะเธออย่าแต่งงานถ้าฉันเสียชีวิตนี่อย่าแต่งงานเลยเราจะได้เป็นภรรยาสามีเพราะอาจจะมีสิทธิ์นะในโลกดุนยาอยู่ด้วยกันนะรักกันนะแต่ก็ที่สวรรค์เนี่ยต้องจากกัน แล้วจะเป็นยังไงอะ ยุ่งเหมือนกันบางคนก็รักภรรยารัก จะตาย ผมก็ไม่รู้ทำไมเขาเลือกสำนวนแบบนี้นะรักจะตายคือถ้าจะตายเนี่ยไม่น่าจะรักเลยนะ รักจะตาย เอารักจะตายนี่รักสามีรักภรรยานะแต่ตัวเองเสียชีวิตไปภรรยาก็ไปแต่งงานสามีคนอื่นไปแต่งงานผู้ชายคนอื่นนะ แล้วก็ เสียชีวิตก็จะเป็นสิทธิ์ของ สามีคนสุดท้ายคนนั้นก็รักภรรยาอย่างนั้นอยู่ในสวรรค์นี่ก็ต้องเศร้าสิ ไม่เศร้า ไม่เศร้าอัลลอฮ์บอกกับชาวสวรรค์แล้วลาคอฟุนอะลัยกุมวะลาอันตุมตะฮซานูนพวกเจ้านี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวาดกลัวไม่ต้องเศร้าโศกเลย ไม่มีความเศร้าไม่มีเสียใจไม่มีขาดทุนในสวรรค์หมายถึงว่า พอไปแล้วนี่แล้วก็เจอภรรยาที่เรารักในโลกนี้เนี่ยเป็นสิทธิ์ของคนอื่นนะในสวรรค์เนี่ยเราจะไม่เศร้าทำไมอ่ะมันขัดกับความสุขของสวรรค์อันสมบูรณ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาไว้สำหรับผู้ศรัทธา ถ้าในสวรรค์นี่ยังมีความเศร้ามีความหึงมีความหวงแบบนี้นะสวรรค์เนี่ยแสดงว่าไม่มีความสุข ทำไมล่ะก็โลกดุนยานี้แหละครับพี่น้อง ไอ้ที่มันรบกวนที่มันทำลายความสุขทุกประการนี่ก็ความรู้สึกแบบเนี้ย บางครั้งเนี่ยร่ำรวยนะทุกอย่างนะได้นะในมือแล้วนะแต่ที่มันกวนความสุขทุกอย่างนะแค่เรื่องอิจฉาริษยา ความหวงหึง กวน ทำลายความสุขทุกประการที่มีอยู่ในมือของเราแต่ในสวรรค์นี่ไม่มีเลยมันเป็นความสุขถาวรยั่งยืนลึกซึ้งซาบซึ้งมั่งคั่งอย่างเต็มที่ นะครับ เขาบอกว่าเหตุผลนี่แหละ เหตุผลนี้แหละ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวแก่ภรรยานบี ลาฮิลลุละกุนนะอัน ในซูเราะห์อัลอะฮซาบอัลลอฮฺเรียกว่า วะลา มินอัซวาจิฮิมบะดิอะบะดะอินนะซาลิกะกานะอินดัลลอฮิอะซีมา มีใจความว่า พวกนางทั้งหลายไม่อนุญาตให้สมรสให้แต่งงานภายหลังที่นบีเสียชีวิต ผมลืมสำนวนอายะห์นะครับ อัลลอฮ์ห้ามไม่ให้ภรรยานบีเนี่ยแต่งงานภายหลังที่นบีเสียชีวิตอุลามะบอกว่าเหตุผลว่า จะได้ภรรยานบีเนี่ยอัลลอฮ์สัญญาไว้แล้วว่าจะเป็นภรรยาของนบีในโลกดุนยานี้และเป็นภรรยาของนบี ในสวรรค์ด้วยเพราะถ้าหากว่าไปแต่งงานกับ ผู้ชายคนอื่นนะก็จะเป็นสิทธิ์ของเขา ฮะซึ่งไม่บังควรสำหรับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนบีได้รับคำสัญญาจากอัลลอฮ์แล้วว่าภรรยานบีทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นภรรยานบีในสวนสวรรค์ด้วย นะครับฉะนั้นก็เป็นฮุกุมพิเศษสำหรับภรรยานบีเนี่ยไม่อนุญาตให้แต่งงานกับผู้ชายคนอื่นจากนบีเนี่ยหลังที่นบีเสียชีวิตแล้ว มันมีอยู่ประเด็นหนึ่ง เวลา มุสลิมะคนหนึ่งเสียชีวิต มุสลิมะคนหนึ่งเสียชีวิต เราก็ไปขอดุอาไปละหมาดญะนาซะห์ขอดุอาให้เขาในสำนวนดุอาบางบทนี่นะ อัลลอฮุมมะอับดิลฮาดารันค็อยรันมินดาริฮะวะอะฮลันค็อยรันมินอะฮลิฮะวะซาวจันค็อยรันมินซาวจิฮะโอ้อัลลอฮ์ ขอให้เธอเนี่ยให้นางเนี่ยมีบ้านมีอาคารมีที่อาศัยอยู่ดีกว่าที่อาศัยในโลกดุนยานี้ หมายถึงว่าในอาคิเราะห์ขอให้นางเนี่ยให้เธอเนี่ยได้มีครอบครัวมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงที่ดีกว่าญาติพี่น้องในโลกดุนยานี้ ขอให้เธอเนี่ยได้มีสามี ค็อยรันดีกว่าสามีของเธอในโลกดุนยานี้ ยังไงอะ